สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2567 นะครับผม ไพ่ที่จับได้ครั้งนี้ ใบแรกจะดูเหมือนไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ไพ่ใบนี้ก็ไม่ดีจริงๆด้วยแหละแต่ไพ่ใบที่สองยัง โอเคนะไพ่ใบที่สองคือไพ่ นักลงทุนหรือไพ่มหาเศรษฐีไพ่ใบที่สาม เดี๋ยวมาดูกันไพ่ใบที่สามนี่ก็สำเร็จนะใช้คำนี้นะ จริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้คือเดี๋ยว ผมจะบอกว่าราศีกุมเนี่ย คือราศีแห่ง เซนส์นะคือจะบอกว่าเป็นราศีที่มี sixth sense แรง ราศีที่จับอะไรแล้วมักจะเป็นเงินเป็นทอง แต่ว่าการจับเป็นเงินเป็นทองคุณจะต้องมี sense ตรงนี้ด้วยก็คือราศีกุมจะต้องมีความคิดความอ่านที่ มีสมาธิหรือในสภาวะจิตที่นิ่ง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีกุมเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดกันจริงๆอันเนี้ย5เหรียญ5ไม้เท้านะครับผม5ไม้เท้าเนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ใบแรกมันหมายถึงอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นสัก3เดือน4เดือน5เดือนแล้วแต่ แต่ไพ่ใบที่2คือปัจจุบันคือเดือนมิถุนาไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนายนนะครับผมจับ3ใบ พื้นดวงทำนายรวมไปใน3ใบด้วยเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลา จริงๆจะบอกว่าราศีแห่ง sense ในที่นี้ไม่ใช่เซนเซย่านะ <laughs> จึงบอกว่า sense เนี่ย มันก็คือการใช้ sense มันออกมาจากตรงไหน sense มันออกมาจากสมองซีกขวา หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเหตุผลเหตุผลก็คือเรื่องของสมองที่ ความจริงจะบอกว่าสมองซีกซ้ายคือเรื่องของเหตุผลเหตุผลเนี่ยมันออกมาก็จริงแต่ว่าสมองเหตุผลนี่มีอำนาจน้อยมากบางคนบอกว่าเราต้องใช้เหตุผลสิเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรยังไงเนี่ย พลังตรงนี้มี แค่นี้กระจึงเดียวแต่ว่าไอ้ตรงสมองเรื่องเซนส์หรือสมองซีกขวาเนี่ย มันมีพลังมหาศาล มันกับภูเขาขึ้นที่โผล่มาจาก น้ำเนี่ยมันมีแค่เนี้ยแต่ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ข้างใต้ที่มันฝังอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมีมาคือมาเพราะฉะนั้นราศีกุมต้องใช้ตรงนี้ของตัวเองให้เป็น แล้วมันยังมีตรงนี้คือจิตใต้สำนึกนะ แต่ว่าที่อยู่ข้างใต้เนี่ยคือจิตใต้สำนึกแต่ราศีกุมเนี่ย ยิ่งกว่านั้นคุณจะต้องใช้จิตที่ยิ่งกว่าจิตใต้สำนึกคือจิตข้างบน คือจิตเหนือสำนึกเรื่องนี้อาจจะดูฟังยากไปหน่อย แต่จริงๆราศีกุมถ้าเรามาพูดถึงพื้นดวงจริงๆราศีกุมเป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวน ค่อนข้างดื้อค่อนข้างที่แบบว่าจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนมีเซนส์สูง เป็นคนที่มีพลังภายเขาเรียกว่าพลังจิตสูงมากแต่ว่าข้อที่ว่าข้อเสียที่มันบังพลังพวกนั้นเนี่ยพอดื้อ เพราะบางทีใช้เหตุผลใช้สมองซีก ซ้ายมากเกินไปเลยทำให้บางทีโอกาสที่จะรับรู้อะไรดีๆโอกาสที่จะสัมผัสอะไรดีๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ดื้อก็ได้แต่ว่าส่วนมากเท่าที่สถิติของดวงดาวเนี่ยราศีกุมเป็นดาวราศีนักปฏิวัติพอเรามีคนพูดอะไรมาก็มักจะเถียงก็มักจะแย้ง เลยทำให้ไม่เข้าใจอะไรกันพอดีแต่บางคน เชื่ออะไรแปลกๆศึกษาอะไรที่มันยากๆได้ ก็มักจะโชคดีว่าได้ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรที่มัน ลี้ลับเหนือโลก เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณหลงเข้าไปในลัทธิที่มันบ้าๆบอๆคุณก็หลงไปเลยแต่ถ้าคุณหลงเข้าไปในไม่ใช่คำว่าหลงถ้าคุณหลุดเข้าไปในโลกที่มันถูกต้องเช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับปรัชญาเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเรื่องเกี่ยวข้องอะไรที่มันอาจจะเป็นเรื่องดูเหมือนไร้สาระสำหรับคนหมู่มาก แต่ถ้าคนหมู่น้อยผมจะบอกว่าคุณจะเป็นคนหมู่มากหรือจะเป็นคนกลุ่มน้อย เลือกเอาแต่ถ้าคนกลุ่มน้อยพวกนั้นรวยหมด นั่นอีกเรื่องหนึ่งจึงบอกว่าราศีกุมต้องเนี่ยแหละที่บอกว่าใช้เซนส์เป็นก็เรื่องนี้แหละ ว่าเซนส์ของคุณจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ แต่คุณต้องใช้นะเซนส์ตรงนี้จะนำพาเช่นว่า คุณจะ ซื้อที่ที่คนอื่นไม่คิดจะซื้อเลย แต่ว่าคุณเลือกซื้อมัน แล้วบางทีคนอื่นอาจจะดูถูกคุณด้วยซ้ำว่ามันไม่ดีมันยังไงแต่คุณเป็นราศีนักปฏิวัติไงราศีนักต่อต้านนักสีอะไรราศีอะไรประมาณพวกนี้คุณจะเลือกในทำในสิ่งที่คนอื่นหาว่าคุณบ้าคุณเพ้อเจ้อแต่คุณก็ทำมัน จนกระทั่งพอคุณสำเร็จคนอื่นก็มาอ้อนวอนคุณว่าแบ่งเงินให้ฉันหน่อยแบ่งยังไงฉันหน่อยซึ่งนั้นคุณก็คงไม่แบ่งหรอก หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนใจดีคุณแบ่งเขาก็ได้อาจจะเป็นพ่อแม่คุณเป็นครอบครัวคุณเป็นพี่น้องคุณนั่นก็คือคราวนี้เขาต้องมาง้อคุณแล้วนั่นคือราศีกุมมักจะเป็นแบบนี้และราศีที่ใช้คำนี้นะ ได้โชคลาภฟุกๆบ่อยที่สุดหรือโอกาสที่ว่าในชีวิตสมมติว่าชีวิตเฉลี่ย70ปี คุณอาจจะมีโอกาสถูกสัก ผมไม่ใช่คำว่าถูกนะ โชคลาภมีได้หลายอย่าง แต่มันเป็นโชคลาภฟุกๆโอกาส5ครั้งถือว่าเยอะแล้วนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนั่นคือราศีกุม มันอาจจะไม่ใช่ เรื่องเกี่ยวข้องกับถูกหุ้นถูกหวยเสมอไปแต่คุณอาจจะคิดประดิษฐ์หรือคิดไอเดียทำเงินล้านเงิน2ล้านเงิน10ล้านได้ ขึ้นมา จากฝีมือตัวคุณเองหรือความคิดของตัวคุณเองที่ว่าได้ไอเดียประมาณตรงนี้ก็คือราศีกุม ราศีกุมมีเพื่อนเยอะ ราศีกุมมีเพื่อนเยอะนะ เพราะฉะนั้นการที่มีเพื่อนเยอะดี เพราะว่าราศีกุมมักจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพื่อนผู้ใหญ่ เพื่อนที่อายุน้อยกว่าบางทีก็ช่วยเหลือคุณ เพราะว่าราศีกุมทำไมถึงมีเพื่อนช่วยเหลือเยอะ พวกราศีกุมอ่ะชอบช่วยเหลือคนอื่น บางทีอาจจะไม่ชอบยุ่งกับคนอื่นที่มัน นิสัยไม่ดี แต่บางทีถ้าถึงคราวเขาถึงตาจน ราศีกุมก็ช่วยเหลือเขา เพราะว่าราศีกุมเป็นดาวถือคนโท เป็นสัญลักษณ์ถือคนโทคือถือคนโทแล้วเท เนี่ยคือสัญลักษณ์ที่ช่วยเหลือมวลมนุษย์ทั้งมวล ถือบอกว่าบางทีการปฏิวัติ การที่คิดอะไรใหม่ๆ การที่ชอบช่วยเหลือคน มันคือดาวที่ต้องมาพิทักษ์คนนะ เพราะสัญลักษณ์ถ้าไพ่ราศีกุมประจำเนี่ย มันคือไพ่ The Star คือเทพี ไอซิสนะครับผม ก็คือหมายถึงดาวที่แบบว่าเทคนโทน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงคนทั้งโลก จึงบอกว่าราศีกุมต้องทำอะไรใหญ่ๆ ที่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกได้ อาจจะฟังดูเหมือนเพ้อเจ้อนะ แต่ว่าจริงๆราศีกุมเนี่ยดาวมันเป็นดาวใหญ่อยู่แล้ว หมายถึงดาวที่แบบ เกื้อหนุนคนทั้งประเทศเกื้อหนุนคนทั้งโลก จึงบอกว่าบางทีราศีกุมเราจะเห็นว่าเขาเพี้ยนๆเขาแปลกๆ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่นั่งสมาธิเพื่อ แผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์ นั่นก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง หรือมาทางสายบุญ มาทางสายธรรม เป็นพระ เป็นพระสงฆ์ เป็นหมอดูที่ช่วยเหลือคนอื่น เป็นดาราที่แบบว่าโด่งดังมากๆ และให้รอยยิ้มกับคนอื่น หรือบางคนก็อาจจะเป็นโค้ชเป็นครู ก็เป็นได้หมดเลยอาชีพพวกนี้ หรือแม้กระทั่งเป็นนักโปรแกรมเมอร์ที่ประดิษฐ์ โปรแกรมใหม่ๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นทำแอป ทำ สตาร์ทอัพ อะไรพวกนี้ ผมเปรียบเทียบเท่านี้พอ เพราะว่ามันมีหลายอาชีพที่ เพื่อผู้คน แต่ว่าราศีกุมมีข้อเสียคือไม่ชอบ ออกหน้า ไม่ชอบเอาชื่อเสียง แต่บางคนเอาชื่อเสียงก็มีแบบว่าชอบออกหน้าก็มีเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ราศีกุมไม่ชอบเอาชื่อเสียง บางทีก็ชอบปิดทองหลังพระ จึงทำให้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ แต่ว่าราศีกุมก็จะได้ผลดีตอบแทนในภายหลัง บางคนชอบศึกษาธรรมะมากๆ แต่ว่าอารมณ์แปรปรวนก็มีเหมือนกัน ผมพูดพื้นดวงเท่านี้พอ เนี่ยจึงบอกว่าหาคนเข้าใจราศีกุม ถ้าถามว่าราศีกุมเนี่ยหาคนเข้าใจยากนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือพื้นดวงได้ด้วย มันก็คือบางทีชอบไปทะเลาะกับเขาก็มี บางทีพูดแต่พูดไม่รู้เรื่องก็มีเหมือนกัน จึงบอกว่าจึงหาคู่ยาก ถึงหาคู่ที่เข้าใจยาก แต่ถ้าบุญสัมพันธ์กัลยาณมิตร แต่หากัลยาณมิตรที่ดีมาสัมพันธ์กับตัวเอง บางทีก็อยู่แบบไม่ต้อง ที่จะแบบว่าจดทะเบียนสมรสอะไรยังไง ก็ดีเหมือนกัน หรือบางคนก็อาจจะจดทะเบียนสมรสแต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ดีก็มี แต่จะหาคู่ยากหน่อย หรือบางทีกว่าจะได้คู่ก็แทบจะ อายุมากก็มีเหมือนกัน เนี่ยจึงบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าเราหมายถึงดวงจรเป็นยังไง ดวงจรสำหรับราศีกุมนะ จึงบอกว่าดวงจรอันนี้พอเข้าใจดวงจรนะดวงจรก็คือ ช่วงที่ผ่านมาเมื่อ5 เดือน2 เดือน3 เดือนคืออดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหา ความคิดไม่ลงรอย อารมณ์ไม่ค่อยดี เพราะไพ่นี้หมายถึงความขัดแย้งหรือบางทีเหตุผลกับอารมณ์ไม่ลงตัว ตรงนี้ยากเพราะว่าเหตุผลบางทีเราคิดอะไรแล้วมันไม่ลงตัวกับอารมณ์ของคุณบางทีเราคิดอยากทำสิ่งนี้แต่คนอื่นมาห้ามมาขัดหรือบางทีทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับ พี่น้องทะเลาะกับ ใครสักคนทะเลาะกับแฟนก็ได้นะทะเลาะกับใครบางทีเลยทำให้มันอารมณ์ไม่ลงตัวอารมณ์ไม่ดีหรือบางทีจะลงหุ้นตัวนี้ประชุมตรงนี้แล้วมันไม่ถูกใจกับ ฝ่ายบริหารหรืออะไรผมเปรียบเทียบให้ฟังก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องหุ้นเหมือนกันจึงบอกว่าบางทีก็เลยมีปัญหาทะเลาะกับผู้ร่วมประชุม คล้ายๆแบบนี้ที่ผ่านมาเมื่อ 3-4 เดือนผมพูดเท่านี้พอนะ อาจจะไม่ถึง 3-4 เดือนก็ได้ผมบอกว่าอดีตนะอดีตไม่รู้เมื่อไหร่นะ จริงๆแล้วผมจะบอกว่า ช่วงเดือนมิถุนฝนตกนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย จริงๆจะบอกว่าจะเจอกับผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะพอไพ่มันไม่มีเพศจริงๆผู้ชายผู้หญิงลักษณะนี้แต่ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้จะเน้นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะเจอผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณผู้ชายคนนี้เป็นนักลงทุน หรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจชีวิตของคุณสำหรับราศีกุม ไพ่แบบนี้หมายถึงแต่คนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่ ไม่โง่ใช้คำนี้ไม่โง่เป็นคนที่ฉลาดมากเป็นคนที่มีความไหวพริบปฏิภาณดีที่อย่างหนึ่งคนคนนี้แต่ว่าถ้าคุณมี บริษัทอยู่คุณมีโปรเจกต์อะไรอยู่เขาจะมาลงทุนในโปรเจกต์ของคุณก็เป็นไปได้นะครับผม แต่ไพ่นี้ผมใช้คำนี้อย่างนิยามอย่างคุณอาจจะเป็นคนแบบนี้เองก็ได้นะแสดงว่าช่วงนี้ธุรกิจการงานของคุณ อะไรต่างๆของราศีกุมเนี่ย จะดีหรือจะดีเพราะคนคนนี้หรือคุณจะเป็นคนคนนี้เองก็แสดงว่าคุณมีอำนาจการเงินที่ดี ช่วงนี้คุณมีไฟแรงในการทำงานก็ได้ โอ้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม ต่อไปผมจะบอกว่าถัดจากเดือนมิถุนายนไปเนี่ย ถัดจากเดือนมิถุนายนไปเนี่ย3ถ้วยจะบอกว่าคุณมีความสุขอย่างมากบางคนอาจจะได้ฉลองกับพี่น้องฉลองกับเพื่อนร่วมงานฉลองกับใครสักคนแต่คุณจะมีความสุขอย่างล้นเหลือเลยสำหรับ ใครที่เกิดราศีกุม ในช่วงเดือน หลังเดือนมิถุนายนไปเนี่ยคุณจะมีความสุขอย่างมากเลยที่ถัดไปเนี่ย ความสุขความเลือหารการฉลองกับพี่น้องการฉลองกับครอบครัวยังไงนะ ผมพูดไม่หมดหรอก คุณจะฉลองกับใครคุณจะมีความสุขยังไง มันอาจจะ มาได้หลายทางแต่คุณจะมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ถัดจากเดือนมิถุนายนไปการฉลองชัยการยินดีอะไรสักอย่างแต่ก็กินมากเกินไปได้เช่นกัน หรือบางทีมีความสุขมากเกินไปจนลืมการทำงาน หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ทำให้คุณลืมอะไรใช้คำนี้นะไม่รู้จะพูดยังไง ฝนตกทำให้ไม่มีสมาธินะครับผม มันตกแรงเห็นเสียงอย่างนี้แต่ความจริงมันตกแรงมากเลย จริงๆเนี่ยไพ่สามถ้วยเราต้องพูดก่อนว่าสามถ้วยมันคือ การฉลอง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถัดจากเดือนมิถุนายนไปนี่คุณอาจจะดีใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือบางทีมีการรวมญาติพี่น้องรวมเพื่อนฝูงรวมอะไรต่างๆและมี ถ้าคุณไม่มีความสุขนะ ผมจะบอกว่า แสดงว่าคุณไม่ได้อะไร ใช่ไหม คุณต้องได้อะไรขึ้นมาสักอย่างคุณถึงจะเป็นอารมณ์แบบนี้แต่ว่าคุณต้องได้อะไรก่อน มันจะมีกลุ่มคนอยู่ประเภทหนึ่งที่แบบว่ามีความสุขหลั่นล้าโดยที่แบบว่า ไม่ได้อะไรแล้วอยู่เฉยๆแล้วก็ยิ้มขึ้นมาแล้วก็มีความสุขหลั่นล้ามันจะมีอยู่ประเภทหนึ่งนะแล้วก็มีอยู่กลุ่มคนที่ใช้พลังจิตแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ก็คือ คนพวกนั้นบางคนก็จะหาว่าบ้าแหละแต่ว่า มันก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าไพ่ใบเนี้ย ผมฟ้องเลยเพราะว่าผมเห็นมาเยอะแล้วคนที่ตามหลักสัจธรรมไง ต้องมีความสุขก่อน ใช่ไหมไอ้ต้องได้อะไรมาก่อนคนเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อคุณต้องมีอะไรดีๆอ่ะไม่งั้นธรรมชาติของมนุษย์มันไม่มีความสุขหรอก ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมนะครับผม ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256นะครับ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีถ้าใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็สามารถติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ทักมาได้นะครับผมก็ไลน์ ID tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ก็ได้ ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube มี2ช่องทาง Line ID tharush256 กับ Line OA ผมพูดทุกคลิปนะ ก็2ช่องทาง Line ID tharush256 กับ Line OA แต่เวลาดูผมด้วยคุณสดๆผ่านทางโทรไลน์พิมพ์ส่งไปอ่ะผมไม่พิมพ์ส่งไปนะแต่ว่า ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ ไม่เป็น Line OA หรือจะเป็น Line tharush256ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เลย นะครับผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ ก็ speakerphone สดๆให้ผมเป็นหมอดูส่วนตัวให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณ นะครับผม ถ้าใครที่ไม่สะดวกมาโทรไลน์กับผม ก็ให้ผมอัดเสียงส่งมาก็ได้นะครับผมแต่คุณจะเสียสิทธิ์ในการโทรกับผมทันที นะครับผม ก็ มีวิธีหนึ่งนะครับผมที่ในการดูนี่ผมพูดทางออนไลน์ไปแล้ววิธีหนึ่งคือทาง สำนักงานมีลายมือพิซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงาน แบบ VIP นะผมเป็นเห็นผมส่วนตัวไอ้เห็นผมตัวดูกับผมเป็นๆที่สำนักงาน กับแบบลายมือไพ่ยิปซีจำกัดเวลาชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดามีแบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่ส่งไปฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดถูกใจนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ